ว่าด้วยความมุ่งหวังสองอย่าง คำว่านั้นในคำว่าพระอรหันต์นั้นมิได้มุ่งหวังตัณหาและทิฏฐิ ในส่วนเบื้องปลาย ได้แก่พระอรหันตขีณาสพ คำว่ามุ่งหวังตัณหาและทิฏฐิในส่วนเบื้องปลาย ได้แก่ความมุ่งหวังในส่วนเบื้องปลายสองอย่าง คือหนึ่งความมุ่งหวังด้วยอำนาจตัณหาในส่วนเบื้องปลายสอง ความมุ่งหวังด้วยอำนาจทิฏฐิในส่วนเบื้องปลาย นี้ชื่อว่าความมุ่งหวังด้วยอำนาจตัณหาในส่วนเบื้องปลาย นี้ชื่อว่าความมุ่งหวังด้วยอำนาจทิฏฐิในส่วนเบื้องปลาย พระอรหันต์นั้นละความมุ่งหวังด้วยอำนาจตัณหาในส่วนเบื้องปลายได้แล้ว สลัดทิ้งความมุ่งหวังด้วยอำนาจทิฏฐิ ในส่วนเบื้องปลายได้แล้ว เพราะเป็นผู้ละความมุ่งหวังด้วยอำนาจตัณหาในส่วนเบื้องปลาย สลัดทิ้งความมุ่งหวังด้วยอำนาจทิฏฐิ ในส่วนเบื้องปลายได้แล้ว พระอรหันต์จึงไม่เที่ยวมุ่งหวังตัณหาหรือทิฏฐิ คือไม่มีตัณหาเป็นธงชัย ไม่มีตัณหาเป็นยอดธง ไม่มีตัณหาเป็นใหญ่ ไม่มีทิฏฐิเป็นธงชัย ไม่มีทิฏฐิเป็นยอดธง ไม่มีทิฏฐิเป็นใหญ่ ไม่ถูกตัณหาหรือทิฏฐิครอบงำเที่ยวไป รวมความว่า พระอรหันต์นั้นมิได้มุ่งหวังตัณหาและทิฏฐิในส่วนเบื้องปลาย อีกนัยหนึ่งพระอรหันต์ย่อมไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินในเบญจขันธ์ว่า ในอนาคตกาล เราพึงมีรูปอย่างนี้ มีเวทนาอย่างนี้ มีสัญญาอย่างนี้ มีสังขารอย่างนี้ พระอรหันต์ย่อมไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินในเบญจขันธ์ว่า ในอนาคตกาล เราพึงมีวิญญาณอย่างนี้ พระอรหันต์นั้นจึงชื่อว่า ไม่มีความมุ่งหวัง เบญจขันธ์ในอดีตกาลอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่ง พระอรหันต์นั้นย่อมไม่ตั้งใจเพื่อให้ตาและรูปที่ยังไม่ได้ ว่าในอนาคตกาล เราพึงมีตาเช่นนี้ เห็นรูปเช่นนี้ เพราะไม่มีความตั้งใจเช่นนั้นเป็นปัจจัย พระอรหันต์จึงไม่เพลิดเพลินตาและรูปนั้น เมื่อไม่เพลิดเพลินตาและรูปนั้น พระอรหันต์จึงไม่มีความมุ่งหวังในอนาคตกาลอย่างนี้บ้าง พระอรหันต์ย่อมไม่ตั้งใจ เพื่อให้ได้หูและเสียงที่ยังไม่ได้ว่า ในอนาคตกาล เราพึงมีหูเช่นนี้ ได้ยินเสียงเช่นนี้ ในอนาคตกาลเราพึงมีจมูกเช่นนี้ ได้กลิ่นเช่นนี้ ในอนาคตกาลเราพึงมีลิ้นเช่นนี้ รู้รสเช่นนี้ ในอนาคตกาลเราพึงมีกายเช่นนี้ สัมผัสโพธพะเช่นนี้ ไม่ตั้งใจเพื่อให้ได้ใจและธรรมารมณ์ที่ยังไม่ได้ว่า ในอนาคตกาลเราพึงมีใจเช่นนี้ รู้ธรรมารมณ์เช่นนี้ เพราะไม่มีความตั้งใจเช่นนั้นเป็นปัจจัย พระอรหันต์จึงไม่เพลิดเพลินใจ ในธรรมารมณ์นั้น เมื่อไม่เพลิดเพลินใจ และธรรมารมณ์นั้นพระอรหันต์จึงไม่มีความมุ่งหวังในอนาคตกาล อย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่ง พระอรหันต์ย่อมไม่ตั้งใจ เพื่อให้ได้พบที่ยังไม่ได้ว่า เราจักเป็นเทพเจ้า หรือเทวดาตนใดตนหนึ่งด้วยศีล วัดตบะ หรือพรหมจรรย์นี้ เพราะการไม่ตั้งใจเช่นนั้นเป็นปัจจัย พระอรหันต์จึงไม่เพลิดเพลินภพนั้น เมื่อไม่เพลิดเพลินภพนั้น พระอรหันต์จึงไม่มีความมุ่งหวังในอนาคตกาล อย่างนี้บ้าง ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ก่อนดับขันธปรินิพพาน พระอรหันต์เป็นผู้คลายตัณหา ไม่ติดอยู่กับความเพลิดเพลินที่มีอยู่ในส่วนเบื้องต้น ใครๆกำหนดไม่ได้ในส่วนท่ามกลาง พระอรหันต์นั้น มิได้มุ่งหวังถึงตัณหาทิฏฐิ ในส่วนเบื้องปลาย 85 พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า บุคคลผู้ไม่โกรธไม่สะดุ้งไม่โอ้อวด ไม่คะนองพูดด้วยปัญญาไม่ฟุ้งซ่าน เป็นผู้สำรวมวาจานั้นแล ชื่อว่าเป็นมุนี